มันไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์เงียบงันที่พร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อความรัก ในบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด เสียงกระซิบในเงามืด ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง และหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนทั้งโลกถึงน้ำตาไหลเพราะมัน เรื่องราวสุดซึ้งของสุนัขผู้ซื่อสัตย์คุณจะร้องไห้เมื่อดูวิดีโอนี้ กลางคืนที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ แสงจันทร์สาดส่องลงมาบางเบาทำให้เงาของบ้านเก่าๆยิ่งดูน่ากลัว บนพื้นดินเย็นชื้นมีรอยเท้าสุนัขเล็กๆ เดินเป็นเส้นตรงอย่างมั่นคง สุนัขตัวนั้นชื่อบอบบี้ ขนสีทองของมันเปียกชื้นจากหยดน้ำค้าง ดวงตากลมโตของบ๊อบบี้เต็มไปด้วยความกังวล มันค่อยๆก้าวเดินเข้าไปในบ้านหลังเก่าอย่างระมัดระวัง บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน ผนังไม้ผุกร่อนเสียงกระดูกไม้ดังกรอบแกรบเมื่อบ๊อบบี้เดินผ่าน กลิ่นเหม็นอับและความชื้นอบอวลอยู่ในอากาศ บ๊อบบี้รู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทันใดนั้นเสียงสะอื้นเบาๆดังมาจากห้องนอนด้านใน บ๊อบบี้หยุดเดินดวงตาของมันสอดส่องในความมืด มันได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้ บ๊อบบี้กระโดดขึ้นไปบนบันไดไม้เก่า ฮ่าฮ่า เสียงบันไดดังครืดครืดทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด ในหัวใจของมันมีความหวังเล็กๆว่าเด็กคนนั้นอาจต้องการความช่วยเหลือ เมื่อเข้าไปใกล้บ๊อบบี้เห็นเด็กหญิงนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง ผมของเธอยุ่งเหยิงและใบหน้าซับน้ำตา บ๊อบบี้ยื่นจมูกเข้าไปใกล้เธอค่อยๆหันมามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว บ๊อบบี้เลียมือเด็กหญิงเบาๆเพื่อปลอบใจ เด็กหญิงหยุดร้องไห้ชั่วคราวแต่กลับมีเสียงกรีดร้องดังลั่นมาจากข้างหลังประตู ทุกอย่างหยุดชะงักความมืดรอบๆดูเหมือนจะกลืนกินเสียงนั้น บ๊อบบี้เห่าเบาๆพยายามปกป้องเด็กหญิง แต่ทันใดนั้นประตูเปิดออกอย่างแรง ร่างที่คลุมเงาดำทะมึนยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของมันเย็นชาและไร้ชีวิต บ๊อบบี้ส่งเสียงเตือนดังขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้นไม่มีใครคาดคิด เด็กหญิงหันกลับไปจับมือบ๊อบบี้แน่น พร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เรื่องราวนี้ยังไม่จบ เด็กหญิงพูดเสียงสั่นว่า ช่วยฉันด้วยนะบ๊อบบี้ ร่างดำคืบคลานเข้ามาใกล้ช้า ฮ่าฮ่าบ๊อบบี้ขู่คำรามอย่างไม่กลัว ขนบนหลังของมันตั้งชัน แต่แรงที่มีเหมือนจะไม่พอสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เด็กหญิงกอดบ๊อบบี้แน่นขึ้น น้ำตาไหลรินไม่หยุด กลิ่นความหวาดกลัวปะปนกับกลิ่นความชื้นในอากาศ ร่างดำยกมือขึ้นสูง เงาดำทอดยาวบนผนังห้อง และทันใดนั้น เสียงดังคล้ายของกระจกแตกก้องขึ้น บ๊อบบี้กระโดดขวางหน้าทันที สายตาของมันจับต้องอย่างเด็ดเดี่ยว เสียงหายใจของร่างดำเริ่มหนักขึ้น เหมือนใกล้จะโจมตี แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะลุกลาม เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางบันได แสงไฟฉายส่องทะลุความมืด และเสียงผู้ใหญ่ร้องเรียกชื่อเด็กหญิงดังลั่น ร่างดำค่อยๆหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เด็กหญิงกอดบ๊อบบี้แน่น ทั้งคู่ได้รอดมาอย่างปาฏิหาริย์บ๊อบบี้ไม่เคยปล่อยมือจากเด็กหญิง ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของมัน เป็นเหตุการณ์ที่จะไม่มีวันลืม แต่เมื่อแสงไฟฉายค่อยๆเคลื่อนผ่านห้องนั้น บ๊อบบี้กลับรู้สึก ได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ซ่อนอยู่ในมุมมืด เด็กหญิงมองไปรอบๆด้วยสายตากลัว แต่บ๊อบบี้หยุดเดิน จมูกของมันเริ่มสั่นระริก กลิ่นแปลกประหลาดลอยมาในอากาศ เสียงกรีดร้องเล็กๆ ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากใต้พื้นไม้บ๊อบบี้ขุดเล็บลงบนพื้นอย่างแรง และเด็กหญิงก็ร้องเรียกชื่อมันอย่างตื่นตกใจ จู่ๆพื้นไม้ข้างหน้าก็พังลง เปิดเผยช่องว่างลึกที่มืดมิด บ๊อบบี้ต้องลงไปในความมืดนั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ในความเงียบที่ทวีความน่ากลัว เสียงหัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก บ๊อบบี้รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยอยู่ข้างล่าง เด็กหญิงเอื้อมมือไปจับขนของบ๊อบบี้ พร้อมกับน้ำเสียงที่สั่นเครือ อย่าไปนะบ๊อบบี้ แต่สัญชาตญาณของบ๊อบบี้บอกว่า มันต้องลงไปหาคำตอบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม บ๊อบบี้ก้าวช้าๆลงไปในช่องว่างมืดนั้น กลิ่นอับชื้นและฝุ่นหนาท่วมปอด เสียงฝีเท้าของมันดังสะท้อนกลับมาในความเงียบสนิท เด็กหญิงยืนอยู่ข้างบน เสียงสะอื้นของเธอยังดังอยู่ไกล ฮ่าฮ่าทันใดนั้นบ๊อบบี้ได้ยินเสียงหวีดร้องอ่อนๆ จากความมืดลึกลงไปอีก มันเดินต่อไปอย่างไม่ลังเล ดวงตาของมันค่อยๆปรับให้เห็นในที่มืด ในที่สุดบ๊อบบี้เห็นร่างเล็กๆที่ถูกพันธนาการอยู่ด้วยเชือกเก่า เด็กหญิงอีกคนที่ดูเหมือนจะอ่อนแรงจนแทบไม่ขยับตัว ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าเบา ฮ่าฮ่าพยายามปลอบโยน แต่ร่างเล็กนั้นแทบไม่มีแรงจะตอบสนอง บ๊อบบี้คืบคลานเข้าไปใกล้ ใช้ฟันกัดเชือกอย่างแรง ความเจ็บปวดแล่นผ่านปากของมัน แต่บ๊อบบี้ไม่ยอมปล่อย เสียงเชือกขาดดังปอ ร่างเล็กเริ่มลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าน้ำตาคลอเบ้า และในตอนนั้นเอง บ๊อบบี้รู้สึกเหมือนมีสายตาจับต้องจากมุมมืดอีกครั้ง แต่บ๊อบบี้ไม่ถอย มันจะปกป้องทุกชีวิตที่มันรัก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเหยียบลงบนพื้นไม้เก่าดังใกล้เข้ามา บ๊อบบี้ยืนหยัดมั่นคงขนลำตัวตั้งชัน ร่างเงาคลุมมืดโผล่ออกมาจากมุมห้องอย่างช้า ฮ่าฮ่าดวงตาคมกริบจับต้องอย่างเย็นชา เด็กหญิงที่เพิ่งได้รับการช่วยเหลือพยุงตัวลุกขึ้นด้วยความอ่อนแรง บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าเตือนอย่างแข็งกร้าว แต่ร่างนั้นกลับยิ้มเยาะอย่างน่ากลัว คิดว่าพวกเธอจะหนีไปได้ง่ายๆ หรือเสียงนั้นแหบพร่า บ๊อบบี้เคลื่อนตัวไปขวางหน้าทั้งสองคน พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตที่สำคัญ ในความเงียบก่อนการปะทะ บ๊อบบี้รู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆจากศัตรู และในจังหวะนั้นเอง มีเสียงดังลั่นจากประตูหน้าบ้านที่ถูกเปิดออกอย่างแรง แสงไฟสาดส่องเข้ามา คนจำนวนมากวิ่งเข้ามาในบ้าน เสียงเรียกชื่อและเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ร่างเงานั้นชะงักและหายไปในความมืดทันที บ๊อบบี้วิ่งกลับไปหาเด็กหญิงทั้งสอง พวกเขาถูกอุ้มออกไปจากบ้านหลังนั้น แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ในคืนนั้นจะยังคงตราตรึงในใจไปตลอดกาล เมื่อออกมาถึงแสงสว่างภายนอก เด็กหญิงทั้งสองตัวสั่นด้วยความหนาวและความกลัว บ๊อบบี้นั่งลงข้างๆพร้อมกับเฝ้าดูอย่างไม่วางตา ลมหายใจของมันยังคงหนักและรวดเร็ว เสียงผู้ใหญ่พูดคุยกันอย่างเร่งรีบ พวกเขาพาเด็กหญิงไปยังที่ปลอดภัย แต่บ๊อบบี้ยังคงมองกลับไปยังบ้านหลังนั้นด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง คืนที่เต็มไปด้วยความมืด ความหวาดกลัว และความหวังในความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวหนึ่ง มันทำให้ทุกคนรู้ว่า ความรักและความจงรักภักดีสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ บ๊อบบี้ไม่ใช่เพียงแค่สุนัข แต่มันคือผู้พิทักษ์หัวใจของครอบครัว ในวันที่โลกดูเหมือนไม่ปลอดภัย มันยังคงเฝ้าและปกป้องด้วยใจที่ไม่เคยท้อถอย เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไป แต่ในคืนถัดมา บ๊อบบี้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านอย่างแรงกว่าเดิม เหมือนบางสิ่งบางอย่างยังไม่จากไป เด็กหญิงทั้งสองนอนหลับอยู่ในห้องปลอดภัย แต่บ๊อบบี้ยังคงนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตู ดวงตาของมันจับต้องไปที่ความมืดรอบตัว เสียงแปลกๆดังขึ้นมาเป็นระยะ ฮ่าฮ่าบ๊อบบี้ค่อยๆก้าวเดินออกไปในสวนหลังบ้าน สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่ลอยอยู่ในอากาศ มันเริ่มขุดดินอย่างเร่งรีบ ด้วยสัญชาตญาณที่ไม่สามารถอธิบายได้ ใต้ดินลึกลงไปบ๊อบบี้พบกล่องไม้เก่า ฝุ่นและใยแมงมุมปกคลุมหนาแน่น เมื่อมันกัดเปิดกล่องนั้น พบกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด กระดาษเก่าชำรุด และวัตถุที่บอกเล่าเรื่องราวความลับ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น ยังรอการเปิดเผย และบ๊อบบี้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่กลัวกล้า เรื่องราวยังไม่จบ และบ๊อบบี้ยังคงเดินหน้าตามหาความจริงต่อไป ในกระดาษเก่าฉบับนั้น มีข้อความเขียนด้วยหมึกจาง ฮ่าฮ่าเล่าถึงเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ถูกคำสาปและความทรมานที่ไม่อาจหลุดพ้น บ๊อบบี้รู้สึกถึงความเศร้าโศกและความเจ็บปวด ที่ถูกบันทึกไว้ในคำพูดเหล่านั้น มันกัดกระดาษไว้ในปากอย่างระมัดระวัง พร้อมจะนำความจริงนี้ไปบอกคนที่รัก แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังก้องมาจากทางเข้าบ้าน บ๊อบบี้รีบซ่อนตัวในพุ่มไม้ สายตาของมันจับต้องไปยังเงามืดที่เคลื่อนเข้ามา ใจของบ๊อบบี้เต้นแรง รู้ว่าความลับที่ค้นพบนั้น อาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และการเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้บ๊อบบี้ช้า ฮ่าฮ่ากลิ่นที่คุ้นเคยลอยมาในอากาศ มันเป็นกลิ่นของเจ้าของบ้านเก่าที่หายตัวไปนานแล้ว บ๊อบบี้หยุดหายใจ พยายามไม่ให้เสียงใดหลุดรอดออกมา ร่างนั้นหยุดยืนอยู่ใกล้พุ่มไม้ และพูดเสียงแผ่วเบาว่า เจ้าเป็นใครทำไมถึงอยู่ที่นี่ บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าเบา ฮ่าฮ่าดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ ร่างนั้นก้าวออกมาในแสงจันทร์ เผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเสียใจ ฉันคือคนเดียวที่เหลืออยู่ เสียงนั้นสั่นเครือ และฉันต้องการให้เจ้าเป็นผู้ช่วยฉันแก้ไขคำสาปนี้ บ๊อบบี้รู้ทันทีว่า หน้าที่ของมันยังไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่าและการผจญภัยที่แท้จริงกำลังเริ่มต้นขึ้น พวกเขาก้าวเข้าไปในบ้านหลังเก่าอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงไม้เก่าครืดคราดใต้ฝ่าเท้าทั้งคู่ กลิ่นอับชื้นและความหนาวเย็นแทรกซึมทุกอณูอากาศ บ๊อบบี้รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังคงหมุนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านหยิบเทียนไขออกมา แสงไฟส่องสว่างอ่อนโยน เผยให้เห็นภาพวาดเก่าบนผนังที่เลือนราง และเครื่องประดับโบราณที่ถูกเก็บไว้ในกล่องไม้ นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่จากครอบครัวของฉัน สิ่งเข้าแผ่วเบา แต่คำสาปยังไม่จบ จนกว่าจะได้ลบล้างมัน บ๊อบบี้ค่อยๆเดินไปใกล้กล่องไม้ จมูกของมันแตะต้องขอบกล่องเบา ฮ่าฮ่า เหมือนสัมผัสได้ถึงความทรงจำที่เก็บซ่อนไว้ข้างใน เจ้าของบ้านเปิดกล่องอย่างระมัดระวัง เผยให้เห็นแหวนเก่าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และจดหมายเขียนด้วยลายมือที่คดเคี้ยว จดหมายนี่คือกุญแจ เขากล่าว แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องค้นหา บ๊อบบี้เหลือบตามองเจ้าของบ้าน พร้อมส่งเสียงเห่าเบาๆเป็นการให้กำลังใจ ทั้งสองพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อไป ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหวาดกลัว เรื่องราวที่ยังไม่สิ้นสุดนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างเก่าๆ ส่งเสียงครืดคราดในความเงียบ บ๊อบบี้ยืนหยัดอยู่ข้างเจ้าของบ้าน ดวงตาของมันส่องประกายความกล้าหาญ แต่ในใจรู้ดีว่าความมืดยังคงซ่อนเร้นอยู่รอบตัว เจ้าของบ้านเปิดจดหมายช้า ฮ่าฮ่า ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกซีดจางบอกเล่าเรื่องราวแห่งความเจ็บปวด คำสาปที่เริ่มต้นจากความแค้นและความผิดหวัง ผูกมัดวิญญาณของครอบครัวไว้กับบ้านหลังนี้ เสียงฝีเท้าดังก้องขึ้นจากชั้นบน บ๊อบบี้หันไปมองทันที เจ้าของบ้านก็เงียบลง ทั้งสองรับรู้ถึงความหวาดกลัวที่ใกล้เข้ามา ประตูห้องหนึ่งเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่าเผยให้เห็นเงาดำลาง ฮ่าฮ่า ดวงตาคู่หนึ่งส่องประกายเย็นชา และรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าดัง พร้อมกับเตรียมตัวเผชิญหน้า คืนนี้จะเป็นคืนที่ทุกสิ่งถูกเปิดเผย และความจริงที่ซ่อนอยู่จะต้องถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง บ๊อบบี้ค่อยๆก้าวออกจากพุ่มไม้ พร้อมกับสายตาที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความเชื่อใจ เจ้าของบ้านยื่นมือมาอย่างอ่อนโยน แต่ในความเงียบงันนั้น บ๊อบบี้รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดลึกๆที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเขา คำสาปนั้นทำลายครอบครัวของฉัน เจ้าของบ้านพูดเสียงต่ำ และมีเพียงเจ้าที่จะช่วยให้มันสิ้นสุดลงได้ บ๊อบบี้เงียบสงบ พร้อมที่จะสู้และเผชิญหน้ากับความมืดที่ซ่อนอยู่ ลมหายใจของทั้งสองลอยออกมาเป็นไอในอากาศเย็นเฉียบ คืนที่หนาวเหน็บนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความกลัว และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด บ๊อบบี้และเจ้าของบ้านเดินเข้าหาความมืดด้วยกัน ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่แน่ใจเพียงอย่างเดียวว่า พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ บ๊อบบี้ก้าวออกหน้าอย่างมั่นคง ฟันของมันเผยให้เห็นในแสงเทียนสลัว ร่างเงาดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นชัดเจน เจ้าของบ้านยืนอยู่ข้างหลังบ๊อบบี้ มือสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงจับแหวนเก่าแน่น ถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับอดีต เขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ร่างเงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว บ๊อบบี้ไม่ถอย มันขู่คำรามและพุ่งชนอย่างสุดกำลัง แสงเทียนกระพริบแรงจนแทบดับ เสียงโครมครามก้องไปทั่วห้อง ความมืดและแสงสลัวปะปนกันเป็นภาพที่น่ากลัว แต่ในวินาทีนั้นเอง แหวนเก่าที่เจ้าของบ้านสวมอยู่เริ่มเปล่งประกาย แสงสว่างสว่างไสวทะลุผ่านความมืด ร่างเงาดำร้องเสียงแหลมก่อน จะค่อยๆละลายหายไป บ๊อบบี้ยืนหยัดเคียงข้าง และเจ้าของบ้านหยุดหายใจอย่างโล่งอก ความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ความสงบนี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ยังไม่มีใครรู้ ความเงียบที่กลับคืนมาทำให้บ๊อบบี้รู้สึกเหมือนลมหายใจของบ้านหลังนี้ได้เปลี่ยนไป กลิ่นอับชื้นและความเย็นยะเยือกค่อยๆเลือนหาย แสงเทียนส่องสว่างเป็นประกายอบอุ่นมากขึ้น เจ้าของบ้านหยิบแหวนขึ้นมามองอย่างลึกซึ้ง น้ำตาไหลลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณเจ้าบอบบี้ เขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง บอบบี้เห่าเบาๆพร้อมกับยื่นหน้าไปสัมผัสมือของเขา ทั้งสองรู้ว่าเรื่องราวอันมืดมิดนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ในหัวใจของพวกเขา ความรักและความซื่อสัตย์ยังคงอยู่ตลอดไป และแม้ว่าคืนนี้จะผ่านไปแล้ว เสียงหัวใจของบ๊อบบี้และเจ้าของบ้านยังคงเต้นประสานกัน พร้อมเผชิญทุกความท้าทายในอนาคตด้วยกัน เรื่องราวสุดซึ้งของสุนัขผู้ซื่อสัตย์นี้จะไม่มีวันถูกลืม คืนหนึ่งที่เงียบสงัด บ๊อบบี้นั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวพราวแสง แต่ในใจมันยังคงระแวดระวัง เสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังขึ้นเบาๆข้างหลัง เด็กหญิงเดินเข้ามาหามัน กอดบ๊อบบี้ด้วยความอบอุ่น ขอบคุณที่อยู่กับหนูเสมอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา บ๊อบบี้ยื่นหัวมาแตะมือเด็กหญิงอย่างนุ่มนวล ความรักและความซื่อสัตย์นั้นเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเผชิญกับความมืดหรือความหวาดกลัวเพียงใด บ๊อบบี้จะยังคงอยู่เคียงข้างเสมอ และในค่ำคืนนี้ ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวพราวแสง เรื่องราวของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ยังคงดำเนินต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว และความรักที่ไม่มีวันจางหาย แต่ทว่าในความสงบนี้ เสียงลมที่พัดผ่านยังคงพัดพาความลึกลับบางอย่างมา บ๊อบบี้หันหน้ากลับไปมองทางประตูอย่างระมัดระวัง เหมือนรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย เด็กหญิงสังเกตเห็นท่าทีของบ๊อบบี้ มีอะไรอีกใช่ไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าเบา ฮ่าฮ่า เหมือนพยายามบอกว่า เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้ ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว พวกเขาจะต้องร่วมกันเผชิญหน้ากับความจริงอีกครั้ง เพื่อปกป้องกันและกัน และรักษาความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนี้ไว้ตลอดไป เสียงลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ใบไม้กระทบกันอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงกรอบแกรบ บ๊อบบี้ลุกขึ้นยืนอย่างตื่นตัว หางของมันตั้งตรงและขนลำตัวชูชัน เด็กหญิงจับมือบ๊อบบี้แน่นขึ้น ไม่เป็นไรนะเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เธอกระซิบอย่างมั่นใจแม้ในใจจะรู้สึกหวั่นไหว ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านหน้าต่าง และเสียงประตูบ้านถูกกระแทกอย่างแรงจนแทบหลุดออกจากบาน บ๊อบบี้พุ่งออกไปขวางทาง พร้อมส่งเสียงเห่า ดังทะลุความมืด พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ คืนนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักและความซื่อสัตย์นั้นแข็งแกร่งเพียงใด และบ๊อบบี้จะไม่ยอมปล่อยมือจากคนที่มันรักไปง่าย ฮ่าฮ่า เสียงประตูที่ถูกผลักอย่างแรงทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง แสงไฟสลัวส่องเข้าไปเผยให้เห็นร่างเงาคล้ายมนุษย์ที่เดินเข้ามาอย่างช้า ฮ่าฮ่า บ๊อบบี้เห่า ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับขู่คำรามเพื่อเตือนภัย เด็กหญิงยืนนิ่งขนลุกซู่ไปทั่วร่าง แต่บ๊อบบี้ไม่ถอย มันเคลื่อนตัวไปขวางหน้า พร้อมที่จะปกป้องทุกคนด้วยชีวิต ร่างเงานั้นหยุดนิ่ง แล้วพูดเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยความมืดมน เจ้าคือสุนัขผู้กล้าหาญ แต่เจ้าจะทนต่อสิ่งที่จะตามมาได้หรือไม่ บ๊อบบี้ส่งเสียงเห่าอย่างแข็งกร้าว ประกาศให้ทุกคนรู้ว่า มันจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความเงียบสงัดแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ร่างเงาค่อยๆเลือนหายไปในแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่าง บ๊อบบี้ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่กล้าหาญ ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยความรักและความซื่อสัตย์ เด็กหญิงเดินเข้ามากอดบ๊อบบี้แน่น น้ำตาไหลรินออกมาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ขอบคุณที่อยู่กับหนูเสมอ เธอพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ในคืนที่มืดมิดที่สุด ความรักของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ได้กลายเป็นแสงสว่างนำทาง ให้ทุกคนได้พบกับความหวังและความอบอุ่น เรื่องราวของบ๊อบบี้และครอบครัว จะยังคงอยู่ในใจ เป็นบทเพลงแห่งความซื่อสัตย์ที่ไม่มีวันจางหาย และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักแท้จริงนั้น ยิ่งใหญ่กว่าความกลัวใด ๆ ในโลกนี้ แต่แม้ความมืดจะเลือนหายไป บ๊อบบี้ยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ สายลมที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนพัดพาความลับบางอย่างกลับมา เสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดเข้ามาในหู เจ้าของบ้านเดินมาหาบ๊อบบี้ จับมือมันไว้แน่น เราอาจจะคิดว่าจบแล้ว แต่บางครั้งเรื่องราวก็ไม่ได้จบง่ายๆแบบนั้น บ๊อบบี้เงียบสงบ แต่ดวงตาของมันสะท้อนความรู้สึกเตือนใจ มันรู้ดีว่า ความซื่อสัตย์และความรักของมันยังต้องเป็นดั่งแสงสว่างในความมืด เพื่อปกป้องคนที่มันรักตลอดไป คืนนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ของการเดินทางที่ยังไม่มีวันสิ้นสุด และบ๊อบบี้จะไม่เคยปล่อยมือจากเด็กหญิงและเจ้าของบ้าน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม